มันเป็นครีม BB ครีมที่เหมือนในที่ร้านเมื่อวานแหละ
สวัสดีพี่น้องครับ
มันเป็น BB ครีม
ให้แต่คนดำเตี๋ย
มาพี่
เออแม่เข้ามา
พี่แก้มมา
อ่ะ
ลูก
ไปเมียเขารอบแล้วเจ้า
พี่แก้มมา ก็คือมันเป็น
ของในรอบเออ
BB ครีมกันแดด
คน
กันแดด
กันแดดแล้วก็มีมอยเจอไรเซอร์มอยเจอไรเซอร์คือบำรุงผิวเราด้วยทาไปก็บำรุง
มอยเจอไรเจอร์
มีหมอยเจอไรเซอร์ด้วยนะ
ไปด้วย
มอยเจอไรเซอร์
มอยเจอไรเซอร์
มีหมอยเจอมีหมอยเจอไรเซอร์ด้วย
มอย
มีหมอยเจอไรเซอร์ด้วยนะ
มันมี
อ่ามึง
เออเออมีหมอยเจอไรเซอร์แล้วก็มี SPF ด้วย
อย่าทาเยอะนะ เดี๋ยวมันหยอง
เอฟพีเอฟห้า
เออสร้างมัน
เหมย
เออสร้างมันมาดามันมา
ทา ขนในแขนมันก็จะหยองนะ
มีปากกาเมจิกไหม
ว่าท่านได้เห็นหยังยกเอาหัวถ่าแล้วฮะกว่าก็
ยืมหน่อย
ใส่นอกวันนี้
อย่าอมลูกอย่าอมผ่าว่าไงอย่าอมผ่ามัน
มีปากกาเมจิกไหมไอ้เต้า
มันดูซึมผิวมาก
ไม่ต้องหันหนาไม่บิวตี้
เอออะไรกินขาแล้วลูกคอย
บิวตี้
มีปากกาเมจิกไหมยืมหน่อย
มันอยู่ในเต็นท์เหรอพี่อะบิวตี้
ว่ามาแจก
ไปหาปากกาเมจิกในเต็นท์พี่มาให้หน่อย
มีเขาบอกว่ามีบำรุงมอยเจอไรเซอร์นี่คือบำรุง
อีนาง
มอย
ความชุ่มชื้นความชุ่มชื้น
โอ้ยคือจะบ่ได้ละเพิ่นถ่ายรูปอยู่
แล้วก็มีกันแดดด้วยแหละป้องกันผิวเพราะว่าประเทศไทยมันร้อน
จำช่วยหน่อย
เออเออพุ่นพุ่นพุ่นฟังเขาก่อนพุ่น
อ่า
มันมีอะไรนะ
มีมอยเจอไรเซอร์
มีมอยเจอไรเซอร์
โอเค
อันนี้สีชมพู อ่ะเบียร์ลองก่อน
เป็นยังจะตอบใจ
ชัดเจน
อ่าทาดูโอ๊ะเอา
แม่แม่มามา
มาเปลี่ยนชุดอยู่แม่
มา
นี่สีเบียดนะ
มันมีหมอยเจอไรเซอร์ด้วย
อ้าวเขียนแหละ
เร็วๆ
ทาเลยทาเลย
เออถ้าวันนี้มันกับเปลี่ยนจากคนแหล่เป็นคนขาวไปเลย
พี่มอส พี่มอส
ครับ ขอบคุณครับ อันนี้สีเบียดนะ
บ่บุญล่ะ
เอาแม่
เร็วๆ มันมีหมอยเจอไรเซอร์ด้วย
ต้อง
หมอย
โอบไปเลยโอบไปเลย
ใช่หมอยเจอไรเซอร์
โอไปเลยพะนะ
มาพี่แก้มลอง
เนี่ย
มาพี่แก้มมาลอง
ได้อยู่เด่น
มาเอาเขาเลิกเลย
กันแดดด้วยเลิศอยู่นะเนี่ย
มีกันแดดด้วย
อุ้ยมาติดขนหอม
เอามันมีมันเป็นสองตัวเตี่ย
อันนี้อันนี้สีอะไรที่ทาเมื่อกี้
สีชมพู
ชมพู อ่ะพี่แก้มสีเบจ
อ๋อมีสองสี
ป้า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 เป็นตะซื้อ
เอาสีเบียดห่วย
อ่ะ
โอ้พอแล้วพอแล้วป๊าดลูกไอ้เนี่ยตั้งคุก
เด้อหนีป้า จาก
ป้าป้าได้
ก่อนให้กัน
อ่ะแม่
ฮะ
ขาบกับแขนนั่นนี่เด้
ฮะ
อ่ะพ่อน
เดี๋ยวนะ คนอื่นเขาจะแทบแขนแต่หนูต้องแทบหน้า
อุ้ยอุ้ยตัวตัว
มาเบิ่งครับเพิ่นน่ะสีท่าพี่มาสีท่าให้แม่พี่มาเบิ่งนี่
ได้อยู่
โอ้ย สวัสดีครับ
ป้าดตอนนี้เรามาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ
อุ้ยหอมจังเลยอันนี้ได้นะ หอมมาก
ว้าพรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์
นู่นอันนั้นพรีเซนเตอร์
เฮ้ยผู้ใดเอาพี่ลูกกอกมาไว้นี่
หน้าไม่ได้ตั้งใจนะ
เออ
แม่ขยันพี่พี่หลอกเล็กน้อยแม่ขยันพี่หลอก
สู้กับตัวเราเนาะ
ขยันพี่หลอกเล็กน้อย
เอาเทียบกันดู
พี่วันหลังจากมิกเสียงแล้วบไดมิกเสียงสิได้พี่น้องแล้วสิขายของขายพวก
ครับ
เออ
ครีม
ของ
อ่าบำรุงผิวเสริมความงาม
ของน้องอลิสกับของแม่ของแม่อลิส
เนี่ย
เออ
เขายังพูดไม่เก่ง
อืม เนี่ยของน้องอลิสของแม่เพิ่นเอามาขาย
นี่นี่เดี๋ยวอยู่
อ่าและที่สำคัญไม่เหนียว
มาขอเสียมาขาย
เอาไปขายได้ ราคาขายก็มี
เออคุณดิ
รับเป็นตัวแทนได้
ใช่
น้องมอสบอกรับเป็นตัวแทน
นี่อ่ะ
อุ๊ยแต่มันหอมมาก
ได้นะคะ
ให้ให้
เลยนะ
ยาวาบีบีไว้
น้องออนเทียบสองข้าง
หอมค่ะพี่น้อง
อ่า
นวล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 
เออ อีเด็กน้อยนี่ก็ได้หลายค่ะแค่
อยากพูดได้เอิญ
อันดับหนึ่ง
เอาป้าระดับหนึ่ง
ไม่พี่แก้มต้องเทียบกับตัวเองกับอีกข้างหนึ่งที่ไม่ทา
ใช่ใช่ใช่เออ นี่นี่นี่เห็นมาของแม่คนละสีเลยว่ะ
เออ
อืม
เนี่ย
เขาขึ้นอยู่
แขนคนละสีเลย
แล้วมันจะซึมเข้า
นี่
เป็นเนื้อครีมเนาะ
เอาวาง
ก็คือราคาเปิดตัวราคาเปิดตัวมันอยู่ที่
ลีลีทางให้เธอ
990 แต่เราไม่ขาย 900 เราขายแค่ 199 บาท
โอ้ยเลิศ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 
เออ
199 บาท แต่ตอนนี้ยังไม่ขายแจกฟรี
เอ
เออ
นักไปอีกครับพี่น้อง
อ่ะ
นักของฟรีเออ
พี่แก้มชอบสีอะไร
นี่พี่เอาสีนี้แล้วนี่ลองสีนี้เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
สีเบจที่ทาเมื่อกี้
สีนี้แล้ว เออฮะ
จะท่าสีชมพูหรือเบจ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เมียน
จะท่าสีหยัง
มีกลิ่นหอมอ่อนๆ
ถ้าจักแล้ว
อันนี้สีชมพู
อ่ะ
โอ๊ยพรีเซนเตอร์คือว่าเปะแท้
อันนี้ให้พี่แก้มไปใช้ฟรีนะครับ ชื่อครีมยาว่าถ้าใครสนใจติดต่อได้ในราคา
ขอบคุณค่ะ
199 บาท
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
จาก 900 นี่คือราคากล่องนะครับ
มัน
ติดต่อติดต่อที่ไหนอะพี่อะ
990
มันชื่อครีมอะไร
ฮะ
ติดต่อที่ไหนเอ่ย
ติดต่อได้ที่ผมได้เลยเ
เสื้อกองเก่าเลย
โอเค
หลือที่ละโอ้ยที่
เสื้อครีมเลยกันเลย
ยาวาบีบีไว้
ลาวาสัน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าสวนเล่าอย่าสวนเล่า
เออ
ติดต่อที่พี่แก้มก็ได้ ติดต่อที่น้องเบียร์ก็ได้
แต่
ค่ะ
ติดต่อที่อ่า
เอก
พี่เอกก็ได้
อือหือ
อ่า แล้วพี่เอกก็
มันมากูบนักกันคุยอยู่หันละละ
มา service ไปต่อ
เออมาละสักครู่
นะครับก็คือ ยาวาครีมนะครับบีบีอ่า อันนี้ให้พี่แก้มไปใช้ฟรีในสีเบจ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ครับ เบียร์ชอบสีอะไร
นี่เลยได้แล้วสีชมพู
นี่ค่ะพี่น้องได้แล้วได้แล้วนี
อ่า ก็คือ
พอดีเลย
่
อันนี้ให้
ใครสนใจนะคะพี่น้องติดต่อแก้มเลย
อ่า ครับ ติดต่อได้
หนักอยู่บ่
อ่าฮะ
ไม่หนักไม่หนัก
อันนี้ให้
โอ้เฮียเฮียเฮีย
อันนี้ให้เบียร์ไปใช้ฟรีนะครับ
อ่าฮะ
ค่ะ
สีชมพู
เอาอะไร
พี่เอก
นี่นะคะ
อะไร
ชอบสีอะไร
เฮ้ยไม่ได้ใส่น้ำมูอยู่
น้องเบียร์คืองามแท้พะนะ
ไอ้ละเอาลอง
นี่พี่น้องค่ะ
ต้องงามหมดเลยปะ
เอาสีอะไร
ของกูไหนนี่
มีกันแดดด้วย
เมื่อ ถ้าสีใด
อ่าเดี๋ยว
หอมมาก
เกือบเฮีย
พี่ลีหอมหอมหอม
อันนี้จะสีอย่างเอาสีเบจก็ได้
เกือบ
สีเบจ
ครับ
อาเบดอ่ะ
ถ้าเป็นแล้วว่าเหนียวเดได้อยู่
ไม่เหนียวหอม ที่สำคัญหอมดู
หอมหอม
ไม่
ดมดู
หอมไม่ดีหอมหอมหอม
ติดขนไม่ติดขนด้วยนะ
และไม่ติดขน
แต่มันมีหมอยเจ้าเลเซอร์นะ
ใช่ มันมี
เออ
คือย่ำแต่คำนี่เป็นยังไงมากแห้ง
เอามันเป็นครีมบำรุงแหม่
จ้า
ถ้าลายบทบนนี่
มันเป็นส่วนสำคัญ
ทาเลยอบไปเลย
ไม่ไม่ไม่โอไปเลย
มากเลยนะกับครีมมันถ้าทาแล้วมันไม่ซึมซึมก็ไม่ได้
เดี๋ยวมันจะซึมครับมันจะแตกตัวเป็นน้ำ
แตกตัวเป็นน้ำ
มันน้ำแตกด้วยวะกูเลยตื่นเต้นจังเลย
จิ๋วบ้างเนี่ย เออนี่แหละ
พวกกูละเมอกูละเมอน้ำตุ้มรีวิว
มาพอให้มาพอมาพอเบียร์กับเอกอภิวัต
ลูกลูกไปไหนแล้ว
หมอยเจอไรเซอร์ก็มีที่สำคัญมันน้ำแตกด้วยโอ๊ย
ว่าตัวไหนเป็น จะไม่ได้อยู่น้ำกันเนาะ
นี่ทั้งสองคนนี่ค่ะ
ไอ้เขาตอบไม่ขายเสียนะ
ไม่หนักครับไม่หนัก ไม่หนักหลังไม่หนักแต่เราหนัก
อ่ะแล้วก็พี่แอมดูสองฝั่งที่ไม่ได้ทา
หลีกกูท้อปัจจุบันแล้วเนาะ
มันไม่วอก มันไม่วอก
เออมา
มันจะซึมเข้าไป
เอาตัวนี้ก็ได้ครับ
เสียงเกิดบ่มีพอแล้ว
นี่เลยระดับ
ตัวนี้อะไรนะ
เฮ้ยคือนวลดิจ้ะวะ
ยังบ่สำนึกยังบ่หลีกยังอีก
อันนี้ตัวนี้ตัวเบสเบสไหม
ยังอีก
เบสเขาทาเมื่อกี้
ขอลองตัวบอกสองเตียแล้ว
อ่า
ไม่เก็บมา
หลีกทางให้พี่เถอะไอ้สอง
อ๋อดี
ไปซะค่ะนายไปซะ
ขอโทษครับ อันนี้ อ่ะไอพี่ไปใช้พี่ใครสนใจ ติดต่อผ่านพี่เอกก็ได้
เออร้อยเก้าสิบเก้าบาทพี่น้อง
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท แต่ถ้าพี่เอกสั่งสิบกล่อง
เออ
อ่า
ในราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาท
เออ
อ่า
อ่ะ
ไปขายต่อสอง
เอาลดราคา
ก็
ร้อย
อีก
แล้วแต่ครับ ขายเท่าไหร่ก็ได้
สิบกล่องร้อยหกสิบบาท
เพราะว่าราคาไม่เพราะว่าอะไรนะสิบกล่องเท่าไหร่นะ
มันมาเพี้ย
ร้อยหกสิบบาท
ใช่
กล่องละ
กล่องละ
กล่องละร้อยหกสิบบาท
เออก็ลดราคาอีกแล้วก็
สิบกองร้อยหกสิบ
เออ
เริ่มคือ
มันจะขายกองละจักบาท
ลดไปอีก เพราะว่าจะขายเท่าไหร่ก็ได้เพราะราคาเปิดตัวมันเก้าร้อยเก้าสิบ
ก็เป็น พันหก
นี่ราคาเปิดตัวมันเก้าร้อยเก้าสิบนะครับ
ยาวาบีบีไบ
ก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าไปให้ใช้ไปไปก่อนแต่อันนี้ให้พี่เอกใช้ฟรีครับ
ครับ
พี่น้องครับ
พ่อขายของอย่าลูกอยู่กับแม่นะลูก
อันเกือบ
เกือบให้เกือบเจ้าตี
นะ
พี่น้องครับ
ขอยืมก่อน
โอเคขอบคุณทุกคนครับถ้าใช้ดียังไงบอกต่อให้ด้วย
ขอบคุณครับ
จ้า
ครับสั่งได้กับพี่แก้มกับน้องเบียร์กับ
พี่น้องครับเกือบ
ที่สำคัญมันมี
หมอย
หมอย
น้ำแมอยเจอไรเซ้อร์แล้วก็
เจอไรเซอร์ โอ ย
ผสมกับหมอย
มี
น้ำแตกด้วย
น้ำแตกด้วยทุกคนทำให้ผิวแม่
โอ้ยเท่านี้
ทำให้เกลี่ยง่ายเกลี่ยง่ายเนาะอืม
หูนี่
มันแก่ง่ายเพราะมัน
น้ำแตก มันเกลี่ยง่ายมากเลยนะ
กูละเมอยดิ
อืม
เออ เอา
นี่อะไรนะ SPF ห้าสิบ
อ่ากันแดดใช่
PA บวกบวกบวกนะคะ
เออ
ปลาทู
ทีนี้
นี่
ก็
ก็ทาขึ้นเวทีลองดูว่ามันจะใส่ไฟมันจะเป็นยังไง
โอเค
ไก่ กินข้าว
เออ
เออ
สามบวกนี่ถือว่าสุดยอดแล้วเด้
เนียน
สามบวกนี่
FPF บวกบวกบวก
SPF
เออ เอาเกิดมาเถอะ
เออเอาสังเกิบ
ห้าสิบ PA บวกบวก
เศร้ารถเพิ่นเดินเติบละ
พูดถึงกระทาเกือบ
ทุกคนอยู่ไม่เราก็ต้อง
เพราะว่า
เราก็ได้ไซส์ครีมฟรีนะด้วยความที่
จะได้ไปเอาของแล้วนะ
เออ
องค์กรของเราอะทุกคนก็ช่วยซื้อหน่อยนะทุกคนนะ
เอา
แล้วก็ซื้อช่วยหน่อยนะคะร้อยเก้าสิบบาทถือว่า
โอ้ยจะพอซื้อหมองนี้ละ
เอาเอามันมีอย่างก็
มันมีหมอยเจ้าไรเซอร์
ใช่
โอ้ยบอกไว้กับแนน
และที่สำคัญ มันทำให้เรา
น้ำแตกด้วยเพราะว่า มันจะไม่ไม่เหนียวตัวเนาะ
กูไม่ได้ช่วยมากหลาย
โอ้ย
มากหลายนะ
ต้องมาสูงมาพอกันเนาะหนึ่งสอง
เออ
สาม
บอกว่าอย่ามาอยู่น้ำกัน
เออ
เออ
สามคนนี่
มากหลายเนาะ
ขนาดนี้บ่ได้ตั้งแต่งไก่กันเนี่ยแต่
ยี่หลี
ไปได้พี่น้องพอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้
ตั้งแต่งไก่กันเนี่ยโอ้ยบ่ได้
นี่ละ
เออ
ไว้ไล่สดไว้นั่นนี่
โอ้ยมันไม่ได้อยู่ไกลเฮามันมากินข้าวไก่เฮาซื่อ
บ่ได้รับบ่ได้นอน
เออ พี่ได้เต้นข่อย
พี่แล้วนี่
แต่ว่าบัดนี้ถ้าเบิ่งเด้ออยู่ข้างลำโพงบัดนี้เบิ่งกระจกสิเต้นระบำ
เออ
อีหลี
แต่งหน้าเขียนคิ้วกับบ่ได้
โอ้ย
อีหลี
แต่เสียงสองคนนี่กับกบลำโพงพี่น้องเอ้ย
อีหลีแต่ว่าตอนนี้หกโมงแล้วต้องไปแต่งหน้าแล้ว
เนี่ยกินหลายแห้ง มากินข้าวกันเด้อบัดนี้เด้อ
ครบแปดนาทีเอา
จะซื้อมาทำไมเยอะ
เดี๋ยวขออนุญาตลาไปกินข้าวก่อนนะครับ
แบรนด์น้องใหม่นะคะของทาง
เอาพี่น้อง
ใช่
คลิปนี้นำลาไปก่อนครับ แล้วก็ฝากอ่า
แม่ละเมอมิดนะคะแม่ของแม่น้องอลิสนะคะ
โลชั่นของพี่มอสด้วยนะครับ อย่าว่า อย่าว่ายังเกาะ
ฮะ
อย่าว่าบีบี
เยาวา
อย่าว่า
ยาวาบีบี
เยาวา
อย่าว่า
เออ
สลัดช่าง
ได้อีกแล้ว
อ่าปิดปิดหน่อย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
อย่าว่า
ยาวาเออบีบีไว้ครีมนะคะ พี่น้องคะอย่าลืมนะคะ
พี่ไปไว้ครีมอะไร
เออยาวา
อย่าว่า เหมยเหมยเอา
เออยังก่อนนะ
โอ้ยมันก็บอกว่าเมาเลยศูนย์หนึ่งสองสาม
อะไรนี่ สองสามอย่าว่าเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยอีโนแม่สู
มันก็ต้องมีหัวขอขึ้นมากกันตัว
ฮะ บีบีไว้ครีมอะไร
เออ อย่าลืมสนับสนุนครีมอย่าว่าสิแม่เออ
เอาเอาอย่าลืมสั่งศูนย์ครีมบอก
เอออย่าลืมสนับสนุนแคนครีมน้องใหม่แบน
เอา อย่าว่า มันมี
มอยส์เจอไรเซอร์
มอยเจอไรเซอร์
และที่สำคัญมันทำให้เรา
น้ำแตก
น้ำโอ๊ย
เอาพี่น้องบ๊ายบายครับ
เอาละค่ะพี่น้องจำนี่นะโอ๊ยเมีย
ฝากแบรนด์พี่มอสด้วยนะครับ
นะคะ
ค่านมน้องอลิส
อาลิสนะคะ ของแม่อาลิสนะคะ
ช่วยกันสนับสนุนทุกคน
บีบีครีมอะไร
พอได้ อย่าว่า
ประตูก็พร้อมกันแต่มันมึงก็บอก
เออ
เอาข้อกระถามไหมอย่ามาหรอกเออช่วยกันทุกคนสินะ
กู
กูไม่ได้ปีดอกคลิปวันนี้
อีหลีเอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สนิท
ข้อสาตอด
เดี๋ยว
กันพอกันไหมค่ะ
เออ
สุดท้ายไม่ต้องพร้อมกัน
เออ
เอาหนึ่งสองสาม
เจ้าเว้า
บีบีครีมอะไร
อย่าว่า
อย่า
เออวดมาเนี่ย
ไป ปิดวันนี้
ฉัน.